พี่น้องหวัดดีค่ะหวัดดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง เบิ่งยายบุญห่อเข่าพี่น้อง ห่อเข่ากับลาบปลา ลาบปลาดุกพี่น้องแล้วก็ต้ม ต้มอัน แก้ข้าวโพด แสงก็จะแม่นวูบวาบวูบวาบณตอนนี้ สิบ่ายสามแล้วพี่น้อง ในบนหัวก็ขึ้นกินข้าว เราจะหยอดกันนะ บ่ถอนฮอดถุงเท้าบ้างพี่น้อง <laughs> ยอดผักกระเดากินกับ ลาบปลาดุกกันนะ ขมขมอำลำกันนะ ยอดกระเดาดิบๆนี่ สมสะใจดีวะ <laughs> พอออกมา เอาบักจกปั่นกันแท้ ปั่นน้ำล้น ว่ามันน้ำล้นของน้ำซึม ยอดกระเดาถือฝน แล้วขมคักขมแน่ใช่ไหม ปั้นเขาไว้พี่น้อง เขาติดมือ กำเจียวกำหนาหลาย แสงอัน อันนี้ยี่บนหมู่บาบหมู่บาบเนี่ย บ่ถอดถุงข้าวมันเปียกแล้วมันถอดยาก ขาอ่อนพี่น้อง พอเขามาปั่นหน่อยๆปั่นเอาจ้อหน่อยๆ เสียงเกียรติจะนั่งห้องมันนี่บดเบิดมือปุ่นลิ้นเด้พี่น้อง นี่บนเฮ็ดงานไหลเฮียเนี่ยไหลไข่ย่อยเบิด งานเมื่อยๆกินกับหยังก็แซ่บ เดี๋ยวที่ตอนนั่งนี่ที่บ่แซ่บ นั่งหันข้างใส่เอานี่พี่น้อง นั่งดีบ่ได้ ส่งมันสิเปียก จอดหน้ากับห้องแอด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  ปากกระเดา สดๆอย่างเงี้ย คือมันหลด คมดีไปตอนไหน ปลาดุกหน้าปลาดุกเขารอบ พอแล้วไปใส่หลอบไว้ยุ่มคว้างชนประทาน ดิ้นไม่อยู่กับฝนพี่น้องเอ้ย น้ำเผาหัวจอยแจ๊ะ แน่แล้วล่ะพี่น้องผมว่านี่เกียร์ไปเบิดดอก มันได้คุมกับมี มันได้คุมกับมีน้ำมันได้เนิ่นๆกับบ่มี แต่ว่ายางไปเนอะโอ้โอ้ลมบัวบะบัวบะ ทุกขากันยาก บ่ไปกินน้ำเนี้ยน้ำจาน ไกลเติมหั่นเดี๋ยวเห็นเถียงหน้าของหัวเขาอยู่หั่น ผัวเขากลับมาจะไปเฮ็ดงานแล้วไปออก ไปออกโรงน้ำแข็ง โรงกันน้ำแข็ง อยู่อันบ้านลิ้นชำลาบ ไปครึ่งเดือนน่ะเราก็มาหมู่บ้าน ต้องสูบน้ำใส่เขาบอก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  พอยังกับเปลี่ยนกายเฮ็ดงาน เฮ็ดตอนแลง พอยังรู้นี่ เฮ็ดงานตอนบ่าย ตอนเช้าตื่นมาก็โทรมาหา ยายบลมาฟังเฮ็ดเวียก ทั้งเฮ็ดเวียกทั้งคุยกัน ฝนก็ตกลิ้น ชีวิตชาวนาเนี่ยพี่น้อง แล้วผมจะมาฟังเฮ็ดให้มันแล้วก่อน ตัดหญ้าตัดยุง ฉีดยาหญ้าใส่ปงใส่ปุ๋ยแล้วก็สิ ไปตั้ง หาตั้งตาเฮ็ดของขายก่อนมาเนี่ย ก็ได้ไปหาพ่อใหญ่ก็อีกโดนอยู่ หมดหลายหลาย มันจากน้าหมดหลายพี่น้อง คุยเอาลาบปลาดุก งานเมื่อยๆกิน กับหยังก็แซ่บน้อง วัน มาครับของเขามากินมากินเขา เนี่ยบอกเลยได้กินแต่ขนมเส้น ขนมเส้นเอาใส่ กระติกน้ำไว้กันสั่นมันไม่ได้กิน เอ้ข้าวโพดกับบ้านนั้น ทั้งนกเสียงเจือนห้อง ทั้งปลาบืนปลาบ่อน อากาศบรรยากาศ มันคนละอย่างกันเนี่ยกับบ้าน ตาดูนี่พี่น้อง บ้านเพิ่นคันฝนตกบดๆจังซี่อืม อยู่ข้างนอกบ่แล้ว หนาว เบิดแล้วเขา แซ่บพี่น้อง แซ่บมันเขาอยู่หน้าแซ่บมันฮ้อนมันเมื่อยมัน เพียงนั้นเมื่อยมันเลยแซ่บพี่น้อง เอาละบัดนี้บ๊ายบาย